หากเพื่อนๆเคยใช้ EA แล้วยังขาดทุนหรือล้างพอร์ต วันนี้ผมอยากจะบอกว่า EA มันล้าหลังเกินไปแล้วครับ เพราะโค้ดที่เขียนขึ้นนั้นตายตัว และใช้ข้อมูลชุดเก่า ไม่สามารถจะปรับเปลี่ยนไปตามตลาดที่เปลี่ยนแปลงทุกวันได้ AI คือทางออกในการทำกำไรในตลาดนี้ เพราะ AI สามารถเรียนรู้ ปรับตัว โดยจะถูก train ด้วยชุดข้อมูลตลาดใหม่ๆเสมอตลอดเวลา แต่เพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมนะครับ ให้เชื่อในผลทางสถิติ วันนี้ผมนำเอาผลงานของ AI 2 ตัว นั่นคือ AI Gold Hunter และ AI Ultra Crypto Polybot มาให้เพื่อนๆได้เห็นว่ามันสามารถเอาชนะตลาดที่มีผู้เล่นมากมายได้อย่างไร มาถึง AI ตัวแรกนะครับ นั่นก็คือ AI Gold Hunter นั่นเอง โดยฟังก์ชันของมันนะฮะก็คือมีตัว Deep Scanner ความสามารถก็คือสามารถปรับเปลี่ยนค่าพารามิเตอร์รวมถึงจุด stop loss และ take profit ไปพร้อมกับตลาดใหม่ๆเสมอนะครับ ดังนั้นจุด stop loss หรือว่าระยะ take profit นั้นจะถูกปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับตามตลาดที่เปลี่ยนแปลงไปนะลองมาดูผลงานกันนะครับ ให้ดูก่อนนะฮะว่ารันมาจริงๆนะครับตั้งแต่ปี 2023 เดือนเมษายน ผลตอบแทนก็ตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับ อันนี้ปี 23 ถัดมาคือปี 24 เริ่มที่เมษาก็จบที่เมษาด้วยนะครับ ผลสรุปรวมแล้วกำไรไปทั้งหมด 63.64%นะครับ เฉลี่ยต่อเดือนนะอยู่ที่ 4%ต่อเดือนนะ Maximum drawdown ต่ำจริงๆนะครับ อยู่ที่ 11.78% Equity curve ขึ้นแบบนี้เลยนะครับเรามาดูตรงชาร์ต drawdown กันบ้างนะครับ drawdown เนี่ยจะสังเกตว่าสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 11.78 นะครับ เดือนพฤษภาคม หลังจากนั้นปัจจุบันนะครับ drawdown อยู่ที่ประมาณ 1.78%เท่านั้นเอง บทสรุปนะครับก็คือเป็น AI ที่สามารถชนะตลาดทองคำในรอบ 1 ปีที่ผ่านมาได้อย่างแน่นอนนะครับ มาดู AI ตัวที่ 2 นะครับ AI ตัวนี้ชื่อว่า AI Ultra Crypto Polybot ใช้การทำงานเป็นแบบ Deep Scanner เหมือนตัว AI Gold Hunter เมื่อสักครู่เลยนะครับ AI ตัวนี้เก่งในการเทรดเอาชนะตลาดคริปโตเคอเรนซีมาก ๆ นะครับ ที่ผ่านมา 6 เดือน ผมรันใช้งานจริง แล้วก็มีสมาชิก Ultra Crypto Polybot ก็ได้ใช้งานร่วมกับผมด้วยนะฮะ โดยเปิดใช้งานจริงนะครับ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 2023 นะครับ จนถึงปัจจุบันก็คือเดือนเมษายน 2024 นะครับ มาแล้วนะครับ ผลลัพธ์ออกมาเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้คือ daily profit นะครับเรามาดูช่องนี้กันก่อนเลย net profit เลยนะครับ เพื่อนๆชอบกำไรอยู่แล้วนะกำไรอยู่ที่ 2,487 เหรียญ ทุนของผมคือ 10,000 เหรียญ 10,000 เหรียญนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะไวๆนะครับ ตลอด 6 เดือนที่ผ่านมาก็จะตกเดือนละ 4%กำไรนะครับ maximum drawdown ต่ำมากๆนะครับ อันนี้คือ cumulative PNL นะครับ เป็นกำไรสะสมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้เลยนะ เติบโตทุกอย่างนะครับ เนี่ย ถ้ามี AI เมื่อไหร่นะครับ เป็น AI ที่เปิดให้เพื่อนๆได้ใช้งานแล้วนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆใช้งานจริงกว่า 500 user แล้วนะครับ ทั้ง AI Gold Hunter และ AI Ultra Crypto Polybot นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจจะใช้งาน AI ไม่ว่าจะเป็นตลาดทองคำหรือ Cryptocurrency นะครับ เป็นผู้ช่วยนะ AI ตัวนี้ฉลาดจริงๆนะครับ Deep Scanner ก็อย่าลืมทัก inbox หรือว่า Line at Sharingtrades School เข้ามา แล้วมาลุยไปด้วยกันครับ มาถึงข่าวดีนะครับ ครบรอบ 12 ปี Sharingtrade School นะครับ จัดหนักให้กับผู้ติดตาม แจกฟรีไปเลยนะครับ AI Gold Hunter ทั้งหมด 5 รางวัล รวมมูลค่ากว่า 100,000 110,000 บาท จัดให้เต็มๆนะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย วิธีการร่วมกิจกรรมนะครับ มีทั้งหมด 4 ข้อนะ เพื่อนฟังดีๆนะครับ 1 ก็คือแชร์คลิปที่เพื่อนๆกำลังดูอยู่นี้บน Facebook ตั้งเป็นสาธารณะ จากนั้นข้อที่2นะครับก็คือแอดไลน์ Sharingtrade School เข้ามา และอันดับที่ 3 ก็คือพิมพ์คำว่า Super Promotion นะครับ หลังจากนั้นจะมีระบบตอบกลับอัตโนมัติส่ง Google Form ให้เพื่อนๆกรอกเพื่อเข้าร่วมกิจกรรม และอันดับสุดท้ายก็คือรอประกาศผลผู้โชคดีนะครับ 5 ท่านเท่านั้นผ่าน Facebook Sharingtrade School ครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีและขอบคุณสำหรับการติดตามตลอด 12 ปีที่ผ่านมาครับ